ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับผมวันนี้ครับกลับมาอยู่กันที่เกม NIKKE นะครับเด้งทุกช็อตอีกแล้วครับท่านครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาดูตัวละครใหม่ครับน้อง Laplace นะครับแล้วก็มีกิจกรรมใหม่มาด้วยนะ โอเคงั้นก็เปิดกระชับปองเลยกันละกันครับอันนี้เล่นใน Emulator มัน bug เหมือนเดิมเลยนะครับก็เปิดตู้น้อง Laplace นะครับไม่รู้ว่าจะได้กับเขาหรือเปล่ามาผมเปิดได้สามรอบนะครับจากเงินที่มีนะฮะลุ้นๆกันไปครับผม มาเลยจ้า skip เลยแล้วกันครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันมันเกลือเฮ้ยพอพูดคำว่าเกลือเท่านั้นแหละมาเลยสีทองไม่รู้ว่าใครครับ อุ้ย คนนี้ เพิ่งมีด้วยครับผม แบก sniper มาอันเบิ่มเติมเลยนะฮะ โอเคอ่ะที่เหลือก็ skip ได้แล้วมั้ง อ่ะได้ เอส เอส อาร์ ก็ยังดีครับถึงแม้ว่าจะไม่ตรงตู้ไม่เป็นไรครับผมเปิดได้อีกนะครับมา ชึบอืมโอเคอันนี้เรียกว่าปกติครับเราจะเจอภาพนี้กันบ่อยอยู่แล้วนะครับอ่ะเปิดอีกรอบนึงมา โอ้โหสงสัยบุญจะหมดไปแล้วนะครับกับคราวที่แล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเกมนี้มันมีการันตีอยู่แล้วใช่ไหมผมเปิดไปตั้งสองร้อยสิบอันแล้วเหรอเนี่ยเออก็เดี๋ยวแลกน้องเขาเลยก็แล้วกันซึ่งมันจะใช้สองร้อยแต้มในการแลกนะครับผมก็เปิดไปครบแล้วไงผมก็แลกเลยแล้วกันครับอันนี้แลกมาจะได้เป็นเศษเนาะเดี๋ยวเราค่อยเอาไปประกอบกันอีกทีนะครับซึ่งอันนี้เราต้องกลับมาที่กระเป๋าเนาะ ก็อยู่ตรงนี้นะครับคลังนะครับ แล้วมันก็จะมีหมวดที่ให้เราแลกน้องคนนี้มานะครับก็ในกรณีที่เรายังไม่มีอ่ะเนาะกดปั๊บก็จะได้น้องมาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีอยู่แล้วก็จะกลายเป็นเศษเกลือไว้ใช้ในการอัปเกรดนั่นเองครับผมดูหน่อยซิเป็นยังไงบ้าง น่ารักดีเหมือนกันนะครับเรียกชุดเกราะมาได้ด้วยครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องกันดีกว่านะครับจะเห็นว่าเป็นธาตุเหล็กนะครับเป็นบาซูก้าด้วยแล้วก็เป็นสายจู่โจมนะครับแล้วก็ skill ก็มีสาม skill เหมือนกันทุกคนเนาะสำหรับน้องคนนี้ครับ skill แรก Hero Vision นะครับเปิดทำงานเมื่อโจมตีด้วยการชาร์จเต็มคือเป็นสายบาซูก้าหรือ sniper เนี่ยมันจะมีการชาร์จใช่ไหมเออเต็มหลอดปล่อยปุ๊บนั่นแหละก็จะเห็นว่ามันมีการ buff Hero Vision ครับเพิ่มรัศมีของการระเบิดคือเครื่องยิงจรวดเวลามันยิงโดนเป้าหมายมันจะระเบิดโดนตัวข้างๆด้วยใช่ไหมครับอันนี้คือจะทำให้การระเบิดเนี่ยมันระเบิดมากขึ้นแต่ก็ต้องยิงให้โดนนะเออถ้ายิงไม่โดนเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ได้ตัวของรัศมีการระเบิดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือมัน stack ได้สูงสุดห้าครั้งโอ้โหทำให้ขอบเขตการกระจายเนี่ยสูงขึ้นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะแล้วมันก็จะคงอยู่ห้าวินาทีนั่นหมายความว่าอย่ายิงพลาดบ่อย อ่าแล้วเวลา reload เนี่ยเผลอๆคือแบบว่าไม่ทันด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องบริหารจัดการกันให้ดี ต่อไป skill ที่สองครับเป็น skill ติดตัวนะครับจะเปิดใช้งานเมื่อกระสุนนัดสุดท้ายยิงถูกเป้าหมายครับจะสร้าง damage เพิ่มเติม สี่สิบแปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะยิงนัดสุดท้ายแรงมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเปิดใช้งานเมื่อยิงโดนส่วนของบอสอันนี้หมายถึงพวกชิ้นส่วนเนาะต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมด้วยนะครับก็เอาไว้ไถเกาะบอสหรือว่าอะไรก็ว่ากันไป ส่วนอันสุดท้ายครับเป็น Laplace Buster อันนี้คือเป็น Burst Skill จะเห็นว่าของน้องเขาเนี่ยคือจะเป็นหมายเลขสามนะครับ เห็นไหมหมายเลขสามนั่นคือเป็นคนที่ใช้ skill คนสุดท้ายนี่เอง ส่งผลเยอะมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าส่งผลกับตนเองเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนอาวุธครับ ก็จะทำให้ damage สูงสุดเป็น ห้าร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ damage charge แปดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยู่ ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ได้เอฟเฟกต์เพิ่มคือการเจาะเกราะนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆคือยิงแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะ ส่วนอีกงานหนึ่งคือส่งผลกับ unit ศัตรูตัวเดิมเมื่อ stack Hero Vision เต็ม อ้าว หมายความว่าอันนี้ต้องเต็มนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ burst skill แล้วจะให้มีประสิทธิภาพ อันนี้ต้องเต็มก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเต็มแล้วยังไง สร้าง damage จริง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ Attack และอย่าลืมว่าไอ้พวกนี้แค่เลเวลถึงเท่านั้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าอัปเกรดไปไกลกว่านี้มันแรงกว่านี้แน่นอนครับ ส่วนเรื่องของความเด้งนั้นอาจจะไม่เห็นครับ เพราะว่าเป็นสายบาซูก้าเราไม่ค่อยเห็นนะ ยกเว้นตอนขยับตัวหรือว่าตอนเล็งอะไรเงี้ย แล้วน้องเขาใส่เสื้อผ้าค่อนข้างมิดชิดนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยเห็นความเด้งของน้องเขาเท่าไหร่ ส่วนเวอร์ชัน เอส ดี ก็น่ารักนะครับ แบบแปลกๆ เพราะว่าน้องใส่หน้ากากไง ถ้าถอดหน้ากากได้น่าจะน่ารักกว่านี้นะครับ อาจจะต้องรอ skin ในอนาคตละมั้ง ไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาน้องเขาไปสู้ในกิจกรรมอีเวนท์ที่เพิ่งมาใหม่นะฮะ ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายได้เลยนะครับ มันก็จะมีกิจกรรมมาใหม่หลายอัน เช่นอันนี้ก็คือกาชาปองใช่ไหมที่เปิดไปก่อนอันนี้แล้ว แล้วก็มีรางวัล login เจ็ดวันนะครับ ได้รับใหม่เนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ High Tech Toy นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยแหละครับ มันจะเป็น dungeon พิเศษ ก็จะมีความคล้ายกับใน dungeon ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งอันนั้นมันปิดไปแล้วใช่ป่ะ ให้ดูด้านขวาล่างครับ มันจะมีรางวัลโบนัส NIKKE อยู่นะครับ ก็คือถ้าเกิดมีตัวละครตามนี้และแนะนำว่าให้เอาลงไปด้วยนะ มันจะได้รับโบนัสลูกเต๋าครับ แล้วไอ้ลูกเต๋าเนี่ย เวลาเราได้มาแล้วนะครับ สามารถเอาไปเล่นในมินิเกมได้ครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยเอาให้ดูกันละกัน เดี๋ยวไปลุย dungeon ก่อน ซึ่งตอนนี้ผมก็ลุยมาถึงด่าน หนึ่งขีดห้า แล้วครับ ใช้พลังค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ ห้าพัน นิดๆนะครับ แล้วก็วันหนึ่งมันจะลงได้แค่ ห้า ครั้ง ก็แนะนำให้ไต่ด่าน ผ่านด่านให้หมดทุกด่านก่อน มันจะเหมือนกิจกรรมที่แล้วอ่ะ คือยิ่งเราผ่านไปแต่ละด่านเนี่ย เราจะได้รับไอเทมอัปเกรดตามสายใช่ไหมครับ ที่ให้ไปอัปเกรดในในเมืองอะเนาะ ระบบรีไซเคิลอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ งั้นก็เดี๋ยวลุยเลยแล้วกัน งั้นก็เดี๋ยวลุยเลยกันแล้วกัน เนื่องจากผมจัดปาร์ตี้ที่ได้รับโบนัสสูงที่สุดที่ผมมีเอาไว้แล้ว โอเค เริ่มการต่อสู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องเลยกันแล้วกันนะครับ นี่ชาร์จยิงเต็มเห็นไหมครับ ชาร์จ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็มันจะขึ้น stack เห็นไหม เออ ก็ต้องยิงให้โดนนะครับ ภายใน ห้า วินาที ไม่งั้น stack จะหลุดถูกไหม เออ นี่เนี่ยหลุดไปแล้วเนี่ย คือมันรอเกิน ห้า วินาทีไง อันนี้ก็น่าเสียดายมากๆครับ ไม่น่าจะทันได้เห็น skill นั่นไงศัตรูมันตายก่อนครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมพาไปดูอีกโหมดหนึ่งกันแล้วกันเนาะ โอเค พร้อมแล้วครับ ก็ลงมาใน Shooting Range นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมทำแต้มไป สิบเจ็ด ล้านกว่าๆนะครับ พอเปลี่ยนน้องคนนี้มาก็น่าจะไม่ถึงเลยนะครับ เราจะแค่ดูบรรยากาศการใช้สกิล skill ของน้องเขาเฉย เนี่ยดูดิ คือน้องเขาเหมือนยิง sniper เลยนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ sniper ไง เป็น เป็นในตัวของ เอ่อบาซูก้าเนาะ โอเค อันนี้เพิ่งเข้ามาครับ ulti ครั้งแรก นี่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 มาแล้ว อือหื อ ยังไงยิง beam rifle โอ้โห เรียกได้ว่าน่าสนใจครับ เพราะว่ายิง beam ออกไปแล้วมันแบบยิงไปยาวมากเลยครับ แล้วมันก็โดนหลายฮิตมากๆอย่างที่เห็นนะฮะ คือแบบใช้ได้เลยนะ คือเปลี่ยนจากการยิงบาซูก้านะครับ เรียกว่ายิงบาซูก้าก็อะไรอยู่มันเหมือนเลเซอร์มากกว่า เออ นะ แต่ว่ามันอยู่ในประเภทของบาซูก้านี้เน้นย้ำอีกครั้งนึงครับ รูปทรงมันอาจจะไม่ใช่ก็จริง อ่านี้ skill ulti ของอีกคนนึงไม่เกี่ยวเนาะ เดี๋ยวเรารอ cooldown ก่อนครับ ให้ดู skill น้องของเขาอีกครั้งหนึ่งแบบชัดๆนะฮะ มาครับผมคราวนี้ skill รอบสุดท้ายเห็นไหมเห็นไหมมันยิงเป็น beam ออกไปรัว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 แบบนี้เลยนะครับ เออ เรียกได้ว่าโอเคเลยเรื่องความสะใจโอเค แล้วแล้วแล้วรัศมีการระเบิดก็ก็อาจจะดูในนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าศัตรูมันอยู่ห่างกันไปนิดนึงไงก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันใครมีก็ลองเอาน้องไปใช้ดูนะครับ คือเกมเนี้ยเวลาที่เรามีตัวละครซ้ำเยอะๆปลดดาวไปเยอะๆมันจะเก่งอย่างเห็นได้ชัดเลยไง เพราะนั้นก็เออเล่นตัวที่มันปลดดาวไว้เยอะๆก่อนก็จะดีกว่า โอเค เรากลับมาที่ระบบ High Tech Toy นะครับ ให้เราไปที่ภารกิจก่อน เพราะว่าเราจะรับรางวัลกันก่อนไง เวลาเราผ่านแต่ละด่านจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมใช่ไหมครับ กดไปเลยครับผม นี่ได้มาอีก ห้าร้อย เต๋านะฮะ แล้วก็ไปที่มินิเกมการทอยเต๋ากันดีกว่า ซึ่งมันก็คือการทอยเต๋านั่นแหละครับ การทอยเต๋าแต่ละรอบเนี่ยเราจะใช้ตัวของลูกเต๋า สี่สิบ ลูกนะครับ ซึ่งการทอยมันก็จะไปตกตามช่องที่เราได้ทอยไปถูกไหมครับ เออแล้วในแต่ละช่องเนี่ยมันจะมีรางวัลให้แล้วก็มีระบบพลังงานนะครับ ซึ่งมันจะปรากฏที่หลอดด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดว่าพลังงานเต็มเนี่ยเราก็จะได้รับไอเทมเพิ่มเติมไปด้วยครับ ซึ่งมันจะแสดงอยู่ที่ด้านขวาล่างครับ ก็จะมีพวกตั๋วเปิดกาชาปองอะไรแบบนี้ครับ คือมีทั้งตั๋วที่แบบตู้ปกติ แล้วก็ตู้ที่เป็น pick up rate ในตอนนี้ด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือร้านค้าที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ ก็ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันไม่มีการเอาแต้มไปแลกของเหมือนกิจกรรมที่แล้ว แต่คือจะเป็นลักษณะของการซื้อพลังงาน ซึ่งอันนี้ก็แนะนำเหมือนเดิมว่าให้เราไปซื้อทีหลัง เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรอให้ระบบ hard mode มันเปิดก่อนไง เนี่ยรออีก ห้า วัน สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่า hard mode เปิดแล้วเนี่ยมันจะได้รับตัวของลูกเต๋าเยอะกว่าถูกไหมเออเพราะนั้นก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อตอนหลังๆก็ได้ครับ รอให้ hard mode มันมาก่อน งั้นก็ไปว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตอะไรที่น่าสนใจอีก เดี๋ยวเราไว้กลับมาเจอกันได้ใหม่กับเกม NIKKE ครับผม